โปรดระมัดระวังหน่วยงานที่แอบอ้างตัวนะเจ้า
ช่วยประกาศด้วยถ้าถวายปัจจัยแบบ โอ้เข้าใจเลยเข้าใจเลย
กระเป๋าสตางค์นะเจ้าเพื่อเก็บไว้กับตัวนะเจ้าหลวงตาจะบ่เหยียบเพื่อนะเจ้า
เอาไว้ตั้งหลัง ตั้งหลังเลย
เพื่อเก็บไว้ด้านหลัง ผ้าที่จะให้หลวงตาเหยียบขยับขึ้นมาชิดเส้นสีขาวเลยเจ้า
ปินโตเขาประกาศเขาปุ้นหมดนะปีกำนันก็โหว่าเขาล้อปุ้นนะ
วันนี้นะเจ้าหลวงตาจะจำวัดปีวัดใหม่วงวันนะเจ้าสามารถไปร่วมทำบุญทำวัดเวียนด้วยกันได้เลยนะเจ้า
เขามาเดี๋ยวนี้ปีกำนันก็บอกว่าประชาชนรออยู่ปากทางหมดนะ
ปากทางไหนนั่น
ไปปุ้นเลยไปปุ้นเลยครับพี่บอกปีกำนันนะไปปุ้นนะ ว่าเอาไปปุ้น
การถวายหน้ามือหลวงตานะเจ้านั่งคุกเข่ายืดตัวขึ้นบกก้มหัวบกก้มกราบหลวงตานะเจ้า ยกน้ำเสมออกเงยหน้าขึ้นสามารถ พูดคุยกับท่านได้เลยนะเจ้า น้ำสามารถแบ่งเก็บไว้เป็นน้ำมนต์ที่บ้านได้เลยนะเจ้า เอาเส้นไหนแต่นี่
เส้นนี้นะ
พี่เส้นไหนแน่มีประชาชนมารออยู่สองเส้นตอนเนี้ย
ปากทางปากทางปากทางเหมืองใหม่ปากทางเหมืองใหม่
อันไหนประทางเมืองไว้
นี่
ที่นี่
ปากดัง
ย้ำย้ำนะย้ำนะปากทางเหมืองใหม่
บ้านพี่กำนันใช่หรือไม่
กำนัน
โอ้
ต้องยูเทิร์นนะ
ตายแล้ว
ยูเทิร์นมาหน่อยนี่
จริงๆตั้งหน้าปุ่นมันมียูเทิร์นนะพี่
เอ
2236 2236 2236 แล้วเปิดเพื่อนำไปบูชาที่บ้านนะเจ้าหรือว่าไปห้อยรถยนต์ได้เลยนะเจ้า ระวังล้อหลวงตาใกล้จะมาถึง สามารถยกน้ำอธิษฐานได้เลยนะเจ้าก่อนที่หลวงตาจะมาเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านที่รับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะครับ แล้วขณะนี้เนี่ยผมอยู่บริเวณปากซอยเทศบาลตำบลแม่จั๊วซอย 23 นะฮะซึ่ง
นำของไว้ ด้านหลังของผ้าเลยนะเจ้าผ้าจะบอมีไออย่างกีดขวางทั้งสิ้นเลยนะเจ้า
เป็นปากทางเข้า วัดใหม่ วงวันนะฮะ ตำบลแม่จั๊วอำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่และนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะท่านผู้ชมฮะอีกประมาณ 150 เมตรเนี่ยหลวงตาบุญชื่นก็จะเดินมาถึงปากซอย 23 เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าภายในวัดกันนะฮะแหมสังเกตเห็นว่าภายในซอยเนี่ยก็มีประชาชนนะฮะมานั่งรอนะครับ เพื่อจะถวายน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ขนมนมเนยต่างๆจะสังเกตเห็นว่านี่โอ้โหตลอดทั้งซอยเลยนะฮะ 14:50 น.นะฮะมาวันนี้นี่ก็ต้องบอกว่าก็นิมนต์ท่าน นะครับ เข้าพักจำวัดเนี่ยไวหน่อยนะครับ ก็ถือว่าไวนะครับ เพราะว่า หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยท่านโอ้โหต้องบอกว่าเดินเนี่ยหลายชั่วโมงนะครับ แล้วก็เดินตากฝนกันด้วย แหมนี่ก็ถือว่าโชคดีของท่านนะฮะที่ ลูกศิษย์เนี่ยนะฮะได้นิมนต์ให้ท่านเนี่ยเข้าพักจำวัดไวขึ้นนะฮะ
3 โมงแล้วไม่ไหวแล้ว
นี่3 โมงด้วยฮะ
ไม่ไหวแล้ว3 โมง
ก็ถ้าไม่พักวัดนี้ก็ต้องไปอีกประมาณ10 กว่ากิโลนะฮะ ประมาณ16 ถึง 17 กิโล แม่ก็ลูกศิษย์ก็ตัดสินใจนะให้เข้าพักวัดนี้นะฮะ แล้วก็มีหลายคนหลายท่านนะฮะโอ้โหต้องบอกเลยว่าพอทราบข่าวนะฮะจากทางเพจทั่วไทยนิวว่าหลวงตาบุญชื่นจะมาพักวัดนี้ก็โอ้โหมากันนะฮะมานั่งรอกันภายในวัดนี่ก็มาสักครู่นี้คณะกรรมการวัดนะฮะไม่ว่าเป็นท่านเจ้าวาดเองพระลูกวัดเองนี่โอ้โหลงมือนะฮะ นะครับลงแรงมาเก็บกวาดจัดสถานที่กันเลยนะฮะแล้วก็มีพ่อกำนันนะฮะกำนันตำบลแม่จั๊ว แม่ต้องบอกเลยว่า มาจัดสถานที่กันเองนะฮะเอาชลบมาเอาปพลมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนี่จากสภ.เด่นชัยก็มาอำนวยความสะดวกกันตลอดเลยฮะตั้งแต่เข้ามาในเส้นทาง โอ้โห หลวงปู่ท่านยิ้มนะฮะ ก็ถึงแล้วนะฮะวัดใหม่วงวันนะฮะ มาแล้วนี่ก็อีกประมาณ200 เมตรจะถึงทางเข้าวัด น้ำไม่มีใครเอามาลงเลยประสานให้เอาน้ำมาลงไม่มีใครเอามาลงเลย น้ำดื่ม ก็เดี๋ยวคงต้องมาหาน้ำดื่มนะฮะมาลงที่วัดกันนะฮะไม่รู้ว่ารถอยู่คันไหนไม่รู้
เอาไว้ด้านหลังเลย
คันหลังหมดเลยฮะเพราะว่าประสานไปไม่มีใครมาลงเลยเมื่อกี้นี่ไปดู
นะเจ้า
ก็อีกประมาณ150 เมตรนะฮะก็จะถึงทางเข้าวัด เมื่อสักครู่นี้เนี่ยประชาชนเนี่ยนั่งรอกันตั้งแต่ซุ้มประตูวัดไปถึงศาลากันเลยนะฮะ โอ้แล้วต้องบอกว่าคณะศรัทธาเนี่ย โอ้ในเขตอำเภอเด่นชัยนะฮะพอทราบข่าวนี่ ตอนนี้เนี่ยเดินทางกันมารถลานี่เต็มวัดไปหมดแล้วนะฮะ โอ้ถึงวัดแล้วไม่ต้องประกาศแล้ว <laughs> ขยันจริงๆคนประกาศ <laughs> แซวเฉยๆนะ
น้ำดื่มพวงมาลัยนะเจ้าหลังจากที่ถวายเสร็จแล้วนะเจ้าพวงมาลัยเปิดจะให้นำไปบูชาที่บ้านหรือไปห้อยด้วย ตรงตัวได้เลยนะเจ้า
อ่า
น้ำดื่มท่านใด
โอ้โหนี่ฮะเด็กน้อยเนี่ยมานั่งรอกันเต็มเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ
ไป ได้เลยนะเจ้า
เดี๋ยวขึ้นไปบนศาลาที่ท่านจำวัดเลยพี่พวกเครื่องดื่มพวกอะไร
ประเคนน้ำแงนหน้านะครับบ่ต้องก้มนะครับ
อ๋อถอยไปอีกหน่อยถอยไปอีกหน่อย ยกสองมือแม่นั่นแหละนั่นแหละยกสองมือประเคนพระ สาธุโอ้โหนะฮะอ้าวนี่พ่อกำนันก็เดินมารับกันเลยนะฮะนี่จัดสถานที่กันเองเลยนะฮะวันนี้ คณะศรัทธาเนี่ยเยอะจริงนะพ่อกำนัน
ครับผม10 หมู่บ้านด้วยกันครับ
แม่ 10 หมู่บ้านใช่ไหมฮะตอนนี้แหมต้องบอกเลยว่า
การแค่1 ชั่วโมง
โอ้1 ชั่วโมงนี่จัดสถานที่กันรอเลยแล้วก็กำนันเนี่ยกับท่านเจ้าวาดเนี่ยมาสักครู่นี้ผมแอบมาดูอยู่เนี่ยนะฮะก็ลงมาจัดสถานที่กันเองด้วยเก็บกวาดกันเองด้วยนะฮะแหมเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้นำจริงๆฮะ ก็ขอชื่นชมกันผ่านตรงนี้ด้วย
กระเป๋าสะพายเอาไปตลาด
และกำนันนี่ยังหนุ่มอยู่เลยนะแหมแล้วก็เป็นเหมือนกับอะไรเขาเรียกเป็นไวยาวัจกรด้วยเปล่า ใช่ไหมกำนัน
กำนันแหนบทองคำนะครับ
กำนันแหนบทองคำเดี๋ยวจะต้องปล้นทองคำมาสักซึ่งสลึงแล้ว <laughs> กำนันแหนบทองคำด้วยยังหนุ่มอยู่เลยโอ้โห เก่งจริงๆ ตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดสิที่ไหนได้เป็นกำนัน <laughs> โอ้ นะฮะถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยโอ้สาธุ มาแล้วนี่ก็ถึงแล้วนะฮะบริเวณซุ้มประตูวัด อ้าวผมไลฟ์สดสั้นไปหน่อยเนื่องจากว่าประสานงานกัน เยอะไปนิดนึงนะฮะ
เจ้ามีจะมีกัน
คนโน้นก็จะไปวัดโน้นคนนี้ก็จะไปวัดนี้งงกันไปหมดไม่รู้จะไปวัดไหนก็เลยรอดูอยู่นะฮะสุดท้ายก็ต้องมาวัดนี้ เพราะถ้าไปวัดอื่นก็นู่นอ่ะเดินกันไปอีกนะฮะ3 ชั่วโมง โอ้โหอนุโมทนาฮะแม่นะฮะลูกเด่นเล็กแดงนะฮะมานั่งกันเดี๋ยวนี้ฮะโอ้โห ตั้งแต่ซุ้มเข้ามาในวัด โอ้ เอาไปเอาไป <laughs> แม่
อะไรพี่
ไอเรา
จะไปทีมชาติด้วยเหรอ
ก็นึกว่าจะมาถวายพระแม่เอามาให้หลวงปู่ท่านเคาะนะฮะ
เขาบอกว่ายังไง ไม่ได้ถวาย
<laughs> โอ้
นึกว่าอะไรแบกมา
แล้วนี่ฮะภาพบรรยากาศนะท่านผู้ชมฮะ โอ้เจอคนท้องอีกแล้วท้องไหม นะให้เอาน้ำเอาหลวงปู่ท่านหยิบเองเลยนะฮะ นี่เนี่ยนมมีไหมนมมีไหมนมเลยหลายอันเลยให้คนท้อง น้ำผึ้งน้ำผึ้งหน้ารถคันเหลือง
เอาน้ำผึ้งมาขวดนึงครับ
หลวงปู่ท่านก็เมตตามากนะฮะนมอีกเอาอีกเอาอีกเอาเลยให้เลยให้ไปเลยให้ไปเลย ให้คนท้องอีก มานะฮะ ภาพบรรยากาศนะฮะ โอ้โห แล้วนี่ก็
ตันแล้ว
โอ้หลวงตาท่านยิ้มนะแหมทำ นำรูปท่านไปใส่กรอบมาแล้วก็มาให้ท่านดูแหม หลวงตาท่านเห็นท่านยิ้มใหญ่นะฮะ แหมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะโอ้โหแล้วนี่นะฮะ ถอดหมวกด้วยครับพี่ชลบถอดหมวกด้วยครับมาก็เป็นพระนะฮะ นั่งครับนั่ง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 คนนั่งครับคนนั่งคนนั่ง เอาระวังระวัง เดี๋ยวไปชนหลวงปู่เอา <laughs> โอ้ปูเสือ โอ้ ความศรัทธานะฮะ วิ่งเอาเสื่อมานะครับ มาปูฮะเอานี่แล้วหน้าบริเวณทางเข้าพระวิหารนี่ก็ โอ้ นั่งรอกันนะฮะถึงนี่เลย
ร่มออกไป ร่มด้วยร่มด้วย
ไม่ล้างเท้าท่านนะไม่ล้างพี่ไม่ล้างไม่ล้างพี่ไม่ล้าง
ไม่ล้างเท้าครับ
ถ้าท่านเป็นแผลอยู่ เป็นแผล
เป็นแผลเป็นแผล
เอาน้ำไว้ข้างหลังนะพี่เอาน้ำข้างหลังก่อน ลืมบอก ไม่ได้ไม่ได้ เอาไว้ข้างหลังเลยพี่เอาไว้ข้างหลังก่อนไว้ข้างหลังก่อน ครับเอานี่ฮะจิตใจงดงามมากนะครับพี่ๆเขาเตรียมน้ำจะมาล้างเท้าหลวงปู่แต่ว่าหลวงปู่นั้นท่านเท้าเป็นแผลนะครับเดี๋ยวไปล้างก็จะทำให้อักเสบได้นะฮะ โอ้ต้องอนุโมทนาบุญด้วยฮะแม่ นี่หลายคนก็ยังคิดไม่ได้นะว่าจะเอาน้ำมาล้างเท้าพระนะครับนี่ผมผ่านมาหลายวัดแล้วนะฮะหลายจังหวัดแล้วก็เพิ่งเห็นที่นี่ก็แม่จิตใจนี่ งดงามจริง ฮะใช่เดี๋ยวคงจะต้องหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวให้ท่านเนี่ยได้ทำกิจของสงฆ์ นะครับ ปิดประตูเลยครับแม่คนนอกเข้าแล้วครับแม่คนนอกเข้าแล้วปิดประตูเลยครับคนนอกออกเลยครับเดี๋ยวให้ท่านทำกิจของสงฆ์ท่านก่อนนะครับ อ่ะขอบคุณมากนะฮะ <laughs> ที่ติดตามชมนะฮะนี่แม่โอ้โหเดี๋ยวก่อนจะปิดเบรกนี้โอ้โหเห็นผมก่อนสวัสดีค่ะก่อน
กี่ขวบแล้วครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
อ๋อเรียนอยู่ชั้นไหนคะ ชั้นไหนนึกไม่ออกที่นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยที่เนี่ยวัดอะไรรู้ไหม
ค่ะ วัดอะไรคะ วัดบ้านเรา
วัดบ้านเราโอเคเราอยู่ที่วัดบ้านเรานะฮะ
วัดใหม่
หรือว่าวัดใหม่วงวันนะครับตำบลแม่จั๊วอำเภอเด่นชัยจังหวัดอะไรจ๊ะจังหวัดอะไร
ค่ะ วัดอะไร
จังหวัดอะไรลูกจังหวัดแพร่อ้าวตอบถูกแล้วนะฮะเอาโอเคฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีทุกท่านครับ